อยากได้คนขายอ่ะโอ้ ยากแล้วทีนี้ยากแล้วไม่ได้แล้ว
ต้องทำไงถึงจะได้คนขายไง
โอ้ พูดยากเนาะ ยากครับยากช่วงนี้ยากครับหมดโปรแล้วครับ เพราะว่าจะมีแฟนแล้วครับ
เดี๋ยวครับผม
คนขายมีเจ้าของแล้วเอ้ยใช่ครับใช่ พี่แพรรี่ยังอยู่ไหมครับ ชื่อเหมือนกันครับแต่ว่าพี่แพรรี่ไพวัน
เขาแถบดำตัวนี้ได้ไหมพี่แทน
สวยกว่าห้ามน้อยใจนะ
จัดไปครับ
โอ้โห
ยัง ฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณี
เปล่า
ก็แพรรี่อยู่แล้ว มีคนถามว่าเอฟคนขายได้เปล่า อยากได้คนขายอ่ะโอ้ ยากแล้วทีนี้ยากแล้วไม่ได้แล้ว
ต้องทำไงถึงจะได้คนขายไง
โอ้ พูดยากเนาะ ยากครับยากช่วงนี้ยากครับหมดโปรแล้วครับ เพราะว่าจะมีแฟนแล้วครับ
เดี๋ยวครับผม
คนขายมีเจ้าของแล้วเอ้ยใช่ครับใช่ พี่แพรรี่ยังอยู่ไหมครับ ชื่อเหมือนกันครับแต่ว่าพี่แพรรี่ไพวัน
เขาแถบดำตัวนี้ได้ไหมพี่แทน
สวยกว่าห้ามน้อยใจนะ
จัดไปครับ
โอ้โห
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อปราณีโอ้ถือว่ามันเปิดไลฟ์ได้ดีเลย
ใช่ใช่ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเดือน
ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับเพราะว่าเดือนที่แล้วก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วปลายเดือนก็เป็นอะไรที่เสียอะไรไปเยอะครับแต่ว่ามาเริ่มต้นเดือนใหม่กันดีกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับอยากให้ทุกคนแบบทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังด้วยนะครับว่าแบบผมก็เคยแบบพลาดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้
แล้วอย่าง
อะไรที่แบบเราเคยทำผิดพลาดไปแล้วเงี้ยเราก็แบบปรับปรุงแก้ไขให้มันดีกว่าเดิมนะครับ
อย่าลืมผิดพลาดอีกนะครับผิดพลาดสองครั้งไปเลย
เอาอย่างขายของนี้แบบเริ่มใหม่แล้วเรื่องความรักนี้เริ่มต้นใหม่ได้ไหมอะไรยังไงเนี่ย
เริ่มต้นใหม่เลยครับก็ขอคิดว่าความรักในครั้งนี้มันจะดีกว่าเดิมเลยเพราะว่ารอบที่แล้วเรารู้แล้วครับว่าเราพลาดอะไรไปครับเพราะ
อื ม
รอบนี้เราก็จะทำให้มันดีกว่าเดิมครับ ใช่ไหมทุกคนโอเคมาเตรียมจือบอครับ
อ่า
สำหรับทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์นี้นะครับร่วมจอยด้วยกันนะครับเป็นเดือนแห่งความรักก็ขอให้ทุกคนมีความรักมีความรักดีๆทุกๆครอบครัวเลยนะครับ
เออ เออ
มีความสุขตลอดไปนะ
เออ
เป็นจังไดละที่นี่เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ
เย้
สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า
ทำไมเพลงนี้มีกลิ่นนะ
หั ว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก
Yeah.
ได้เป็นคนฮัก เป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วอวสาน
โอ้ย อิน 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 อิน
ปิดตำนานฮักเฮาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ ก็ดันสิเลือกใจไปหาหม่องเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บ เขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทร